ว่า ผมรู้จักตั้งแต่ตอนเรียน
อืม
พี่แต่งก็จะเป่าแซกโซโฟนไม่ได้รู้จักสนิทครับเห็นทางทีวีบ้างวงเฉลียงบ้างอะไรบ้างนะ
สนิทเหรอครับ
นี่แต่ผมเนี่ยนะฮะ
ครับ
เป็นแบบว่าแฟนเพลงของวงเฉลียง
ครับ
ตั้งแต่อัลบั้มแรก
อัลบั้มแรกเลย
อัลบั้มแรกชื่ออะไร
ไข่เจียว
เฮ้ย ใช่เปล่า
ไม่ผมชอบเพลงไข่เจียวอ่ะ
โอ้โห
เพลงไข่
อ่ะแต่พอมาทำงาน
อืม
ก็ไม่นึกครับว่าจะมาเจอพี่แต่ง
อ่า
เป็นผู้บริหาร
อืม
พูดง่ายคือเป็นเจ้านายของพวกเรา
ถูกต้อง
ก็ได้เจอพี่แต่งมาตลอดก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมครับพี่แต่ง
ครับ
ทำไมถึงตัดสินใจที่จะจัดคอนเสิร์ตของตัวเองเป็นครั้งแรก
อืม เพราะจริงๆแล้วพี่แต่งเองเนี่ยไม่เคยมี
ไม่มี
คอนเสิร์ตที่เป็นของตัวเองเลย
ผมจะพูดกันเองใช่ไหมเนี่ย
ครับผม ทำไมพี่แต่งนึกยังไงครับนึกยังไงถึงทำ
ก็เป็นนักดนตรีก็ต้องอยากเล่นดนตรีใช่ไหมครับ สมัยก่อนผมเรียนดนตรีมาแล้วก็เล่นดนตรีทีนี้เล่นดนตรีเนี่ยเราก็เล่นหลากหลายมากเล่นทั้งแจ๊สทั้งป๊อปทั้ง สารพัดอย่างนะเป่าแซกนี่แหละ วันดีคืนดีก็มีเพื่อนมาชวนไปเล่นดนตรีเป็นก็คือพวกเฉลียงนี่แหละ ถ้ารู้จักกัน ตั้งแต่นั้นเนี่ย ตั้งแต่เป็นเฉลียงแล้วเนี่ยไม่เคยเล่นดนตรีที่ดีๆอีกเลย
เอ๊ะพี่พูดอย่างนั้นก็งงนะเนี่ย
คือเล่นเพลงดีๆเล่นเพลงดีๆเฉพาะเฉลียงแต่ว่าเพลงของคนอื่นไม่ได้เล่น
ทำไมแต่งหมายความว่า
เพลง
เลย
อื่นที่เราเคยเล่นมาตั้งแต่ตอนเด็กๆตอนเป็นวัยรุ่นเนี่ยเราไม่ได้เล่นอีกเลยเพราะว่าต้องเล่นเพลงให้กับเฉลียง
ครับ เฉลี่ย โอ้
แล้วเฉลียงก็อยู่ได้ไม่กี่ปีก็แตกวง ก็เราก็เลยยิ่งไม่ได้เล่นใหญ่เลย
ก็อดเล่นแล้ว
อดเล่นใหญ่เลยแล้วใครก็บอกว่าเป็นอดีตสมาชิกวงเฉลียงบ้างเป็น
อยากเล่นดนตรี
อะไรนะเป็นสมาชิกอดีตวงเฉลียงบ้างคือวงก็ตายแล้วแต่
ครับ
สมาชิกยังอยู่ นะนี่เราก็คิดว่า วันหนึ่งเนี่ยเราต้องเล่นดนตรีเพราะเราอยากทำอย่างนั้นนะสมัยก่อนที่ตอนเป็นเด็กๆก็ฝันไว้ว่า วันหนึ่งเนี่ยเราอยากยืนเป่าแซกนะ แล้วก็มีวงดนตรี ดีๆแม้กระทั่งที่ฝันเป็นวงออเคสตรารู้จักวงออเคสตราไหมรู้จักไหม
ครับ
วงออเคสตรานี่ที่มี
มีตะโกนมีระนาด
โคนแล้วก็มี
ไม่ใช่ครับ วงออเคสตราคือที่อยู่ในน้ำแล้วก็โจมขึ้นมา นั่นออก้าครับ
ออเคสตรานี่เขามี พี่สลี
มีไวโอลิน
พวกไวโอลิน
เออนะ
พี่สลิน
มี
วงใหญ่ๆ
วงใหญ่ๆเลยก็
40เครื่องดนตรีโดยประมาณ
คือวงออเคสตราเนี่ยก็เป็นวงดนตรีที่สมบูรณ์แบบที่สุดในโลกต้องเรียกว่าในโลกเลยนะ
แสดงว่าวันนั้นที่จะได้ไปชมเนี่ยก็คือจะแบบครบทุกชนิดเลย
ครบชนิด
ดนตรีครบหมดเลย
นั่นคือสิ่งที่เราอยากเล่นแล้วก็วงดนตรีที่ดีๆนักดนตรีเก่งๆด้วยไม่ใช่ว่ามีแต่เครื่องดนตรีต้องมีนักดนตรีเก่งๆเล่นด้วย
นักดนตรีเก่งๆนะ
แล้วก็ เล่นเพลงที่เพราะๆเราก็ต้องคัดเลือกเพลงที่เพราะๆเพลงเพราะนี่มันมีหลากหลายมากทั้งเพลงไทยเพลงฝรั่งเพลงสากล
ครับ
นะ เราอยากเล่นเพลงที่ต้องถือว่าเป็นเพลงที่เพราะที่สุดในโลก นะเพลงที่เพราะที่สุดในโลกหมายความว่ามันดังตั้งแต่สมัยไหนจนถึงสมัยนั้นแล้วสมัยนี้ก็ยังมีคนฟัง
ก็ยังดังยังรู้จักอยู่
นะนี่ถือว่าเป็นเพลงที่เพราะที่สุดในโลก
แต่จริงๆแล้วผมสงสัยนิดนึงเพราะว่าศิลปินที่พี่แตงเชิญมาเนี่ยนะฮะแต่ละท่านเนี่ยโอ้โหมีอันไม่ใช่มีแค่นี้นะฮะท่านผู้ชมยังมีเยอะนะฮะ
16 คน
16 คนยังมีคุณโก้นะครับมิสเตอร์
แซกแมน
แซกแมนคุณต้องเหน่งรัดเกล้านะครับอาจารย์ธนิตศรีกลิ่น
ดี
คุณบีธีรพัฒน์นะฮะคุณ
สีกลิ่นดี คุณเบน
เบนจราทิตนะฮะแล้วก็อีกคนหนึ่งนะฮะซึ่งผมสงสัยมากว่าพี่คิดยังไง
อะไร
เห็นไหม นะสองคนโดนไอโอเพ่งเล็งเลยนะกับป๊อตใช่ป่ะ
นี้เล่าต่ออีกนิดหนึ่ง
นะ
พอ เราอยากเล่นแล้วเนี่ย เราก็เป็นนักแซกโซโฟนใช่ไหม คิดว่าถ้าเป่าแซกให้คนฟัง
ครับ
คอนเสิร์ตเลยเนี่ย
ครับ
คนคงรำคาญนะ
อ๋อ
แทนที่จะแบบชื่นชมคงจะรำคาญเพราะเสียงแซกมันก็เป็นเสียงแบบเดียวกัน คนที่จะสื่อสารเพลงที่เพราะที่สุดในโลกให้คนได้ฟังเนี่ย
ครับ
น่าจะเป็นนักร้องที่ ร้องดีที่สุดในประเทศ
แต่ทีนี้อย่างคอนเสิร์ตเนี่ยพี่แต่งเพราะว่าพี่แต่งเนี่ยคือเป่าแซกโซโฟนนะฮะแล้วพี่โป่งเนี่ย
แซก ใช่
ก็ แววแววแวว
ครับ
โอ้โหไป
นี่อย่างที่บอกไง
พี่ป๊อต
เพลงที่เรา
อัลเทอร์เนทีฟ
ใช่
คุณ
นัดวัยรุ่น
นัท ก็เป็นแนวป๊อป
ป๊อปเลย
เป็นป๊อป
ครับ
คนนั้นน่ะก็คือ คิดถึงฉันไหม
พอแล้วเดี๋ยวสิเดี๋ยวถึงเขา ก็ คิดว่าเพลงที่เราจะเล่นเนี่ยมันต้องมีหลากหลายแบบใช่ไหมครับวงออเคสตราไม่ได้เล่นแต่เพลงคลาสสิกหรือว่าวงบิ๊กแบนด์แจ๊สแซกโซโฟนไม่ได้เล่นแต่เพลงแจ๊สเท่านั้น
ครับ
เล่นได้ทุกแนว แล้วผมก็ไม่ได้ชอบเพลงแจ๊สหรือเพลงป๊อปหรือเพลง คิดถึงฉันไหมแค่อย่างเดียว ชอบเพลง
ไม่แล้ว
ถึงได้เชิญ big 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 big
อืม
big เหล่านั้นมา
แล้วเอามันเอามา mix กันได้
แล้วเราก็ต้องเรียบเรียงเสียงประสานดนตรี เพื่อให้เหมาะสมกับ แนวเพลงแล้วก็ตัวศิลปินแต่ละท่าน
อืม
ศิลปินที่พี่แต่งเชิญมาในคอนเสิร์ตของพี่แต่งเนี่ยเห็นบอกว่าแบ่งออกเป็น2กลุ่มใช่ไหมฮะ จะมีกลุ่ม
ก็เรียกอย่างนั้นก็ได้
ใช่ไหมครับ
ว่าไงว่าไง
คุณจะเอาอะไรอ่ะเราต้องแบ่งเป็นสองกลุ่มสังคมปัจจุบันมันยังแบ่งเป็นสองกลุ่ม
ไม่ใช่ไม่นั่งไม่มีปัญหานี่
ใช่ผมหมายถึงกลุ่มรัฐบาลกับกลุ่มฝ่ายค้านเท่านั้นเอง
อย่างน้อย ผมอยู่ ผมอย่างน้อยผมอยู่ห่าง4 เมตรเนี่ยโอเคแล้ว
อ๋อ หมายถึงว่าไม่อยู่ใน
ไม่ได้อยู่ในกลุ่ม
แต่ไม่พ้นวิถีกระสุน นั่ง
ครับ
ครับ
ศิลปินแบ่งออกเป็นสองกลุ่มจากที่พี่แต่งก็คือได้คุยกับพี่แต่งคร่าวๆคือประมาณว่า
แบ่งที่ไหนฮะ แบ่งที่อายุหรือว่าเพลงฮะ
คือความจริงเป็นกลุ่มอย่างนี้เรียกว่ากลุ่มที่เราสนิทสนมด้วย
อืม
ก็คือแบบว่าเชิญปุ๊บมาปั๊บ
ครับ
เช่นกลุ่มเฉลียง นิติพงษ์หอนาควัชระบานเอี่ยมเกียรติศักดิ์ไพบูลย์
เพื่อนกัน
อ๋อมาพี่เจี๊ยบพี่กันมาหมดเลย
อาจารย์ มาด้วยแต่ว่ามาครั้งนี้เนี่ยเขาจะมาไม่เหมือนกับที่อยู่ในวงเฉลียง
ครับ
เขาจะร้องเพลงที่แตกต่างจากนั้น ครับอันนี้คือกลุ่มที่สนิทแล้วก็มีคุณมอสนี่ก็ถือว่าสนิทเพราะว่าเป็นรุ่นน้องที่จุฬา คุณรัฐเกล้าก็ถือว่าสนิทสนมเป็นรุ่นน้องที่จุฬาเหมือนกัน
ครับ
คุณโก้แซกแมนก็สนิทอาจารย์ธนิตก็สนิทกันครับนี่ถือว่ากลุ่มสนิทเชื้อเชิญกันก็ถือว่า มาด้วยความสนิทสนมกันครับแล้วก็แต่ละคนก็มีฝีไม้ลายมืออีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มที่อยากสนิท
เป็นเพื่อนกัน
อยากสนิท ไม่รู้จักเขา
ไม่รู้จักเลย
แต่อยากสนิทกับเขา
แต่อยากสนิทเขาใคร
ครับก็อยากพี่โป่ง
พี่โป่ง
มีสองคนสองโป่ง หน้านะ
ทั้งคู่โป่งทั้งคู่
พี่โป่งคือพี่โป่งนี่เขาเป็นร็อกเกอร์สมัยที่ผมทำเพลงอีกค่ายหนึ่งพี่โป่งเขาก็ดังอีกค่าย
ครับ
เราจริงๆเราอยากร่วมงานกันมาก
โอ้อยู่คนละค่าย
แล้วอยู่กันนะน่ารักกับบนเวทีคนหนึ่งลูกกระโปรง ลูกโป่งไงเขาเรียกน่ารักเขาเรียกลูกกระโปรง อีกคนก็ลูกกระแตง
เฮ้ย นี่ช่างมาเปรียบนะเนี่ย
พี่โป่งก็เป็นร็อกเกอร์เราก็อยากเล่นอยากเป่าแซกให้เพลงพี่โป่งก็มันนะอันนี้เราอยากสนิท อีกกลุ่มก็พวกคุณเบนคุณวีเขานักร้องมีคุณภาพสมัยนี้ พวกนี้เก่งมากแล้วก็เราอยากสนิทแล้วก็น้องคนหนึ่งน้องยาลีดา
ครับ
อันนี้ก็อยากสนิทมาก เชิญมาแล้วโดนนีโน่แย่งไปหมดเลย
อ้าว อย่าพูดอย่างนี้สิครับเพราะว่าผมคิดว่าทางบ้านผมก็ดูอยู่นะครับ
อย่าโยนไฟมาให้ผม
พูดอย่างนี้เดี๋ยวผมจะไม่มีคอนเสิร์ตไม่ได้ไปคอนเสิร์ตนะครับอย่านะครับ
ก็อยากสนิท
ครับ
แล้วก็จริงๆแล้วมีพวกสนิทแล้ว
ใช่ฮะ
นีโน่ ก็เลยเป็นที่มาของทำไมนีโน่ถูกเชิญมา
อ๋อ
เพราะว่าเราเนี่ยเห็นว่านีโน่เขาร้องเพลงคนขี้เหงาแต่จริงๆแล้วนีโน่มีความสามารถร้องเพลง
แต่
คือจะคุยให้ฟังกันไหมคุณโอ๋
ครับ
ให้คุณฟังในวันนี้
ว่า
สาเหตุที่เลือกมาจริงๆเนี่ยนะครับเพราะว่าต้องใช้ผมเป็นตัวดึง
ดึงคนดูให้ไปดู
แฟน
เปล่าครับดึงลงครับ เดี๋ยวมันจะแน่นเกินไปผมมาจะดึงออกไปบ้างดึงออกไปบ้างเท่านั้นเอง
อ๋อจากพี่โน่มาไม่ต้องไปก็ได้
ออกมา
แหม
โน่ อย่าไปดูเลยมันชันคอมากก็เดี๋ยววันหลังค่อยไปดูซื้อ DVD ดู
เอาตรงๆจะได้ชัดๆ
ครับ
คอนเสิร์ตครั้งนี้จัดโดยบริษัททีวีทันเดอร์ ครับบริษัททีวีทันเดอร์ก่อตั้งครั้งแรกคนที่เริ่มก่อตั้งด้วยกัน ก็คือคุณนีโน่ พิธีกรคนแรกของบริษัทคือคุณกรุณรุ่งไฟ เพราะฉะนั้นต้องให้เกียรติ
อ่า
น้องคนนี้
อ่า
ที่เป็น
เอ
เราไม่ถามคนอื่นบ้าง
เดี๋ยว
ถามแล้วครับ
เดี๋ยว